ค่ะ ฝาก
สุดท้าย
ผลงานเพลงนี้นะคะ ปิดท้ายสำหรับไลฟ์นี้นะคะ กล่าวขอบคุณทุกๆคำอวยพรเด้อค่ะ ขอบคุณของขวัญทุกชิ้น แล้วก็ขอบคุณทุกๆความฮักความแพงขอบคุณทุก ความฮักความเมตตาที่อีพ่ออีแม่มอบให้อีหล่ามาตลอดเด้อค่ะ รักทุกคนนะคะ บางคนอาจสิบ่เคยเห็นหน้ากัน แต่ว่าก็ ฮักหลายเด้อค่ะ รักมากๆ รักทุกคนมากนะคะ
ขอบคุณทุกการติดตาม
ขอบคุณนะคะ ทุกการติดตามทุกๆกำลังใจนะคะ จากชัยภูมิเมืองภูกาพ่อพญาแลคอนสวรรค์บ้านเกิดของแม่รอน <coughs> หอบเอาความฝัน มุ่งหน้าสู่เมืองอุดรใต้ชายคาหัวหน้านกพงศกรผู้ให้เพ็ญผกาได้มีวันนี้ บ่เคยลืมคุณแม่พ่อที่หนุนและเชียร์เรื่อยมาผู้อยู่เบื้องหลัง yuki เพ็ญผกาจะขอบูชาจนชั่วชีวี นายห้างพิรุณกรพานิชพลช่วยหนุนอีกที ร่วมกันสรรสร้างผลงานดีๆ yuki คนนี้บ่ลืมพระคุณ อบอุ่นทุกครั้งเมื่อแฟนฟังให้ความเมตตาขอบคุณแฟนๆ yuki เพ็ญผกาที่ท่านเมตตาให้ความเกื้อหนุน ได้ยืนตรงนี้เพราะแรงใจจากแฟนเป็นทุนที่คอยเชียร์และคอยค้ำจุนบ่ลืมพระคุณ ผู้คอยพระเอาให้ จะกี่คืนวันจะสร้างผลงานในทางด้านศิลป์ บนเส้นทางของศิลปิน ให้แฟนชื่นชมบ่เลือนจางหายใหญ่ แม้นชีพยังมีขอทำหน้าที่ไปจนมาลายฝากชื่อ yuki ไว้ในอ้อมใจ สาวหมอลำใหม่ yuki เพ็ญผกา
ขอบคุณความรักความเมตตาเด้อค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณพี่ลมน้ำเด้อค่ะมาให้กำลังใจลูกสาว มาแต่ชัยภูมิผุนพี่ลม ค่ะหิมนต์เซ็ตหน้า
หายอยู่เบิดคืนพี่น้อง ขอบคุณทุกคนที่รักหนูนะคะ รัก ทุกคนคือกันนะคะ อบอุ่นทุกครั้งเมื่อแฟนฟังให้ความเมตตา ขอบคุณแฟนๆยูกิเพ็ญผกา ที่ท่านเมตตาให้ความเกื้อหนุน ได้ยืนตรงนี้ เพราะแรงใจจากแฟนเป็นทุน ที่คอยเชียร์และคอยค้ำจุนบ่ลืมพระคุณ ผู้คอยผลักดัน จะกี่คืนวันจะสร้างผลงานในทางด้านศิลป์บนเส้นทางของศิลปิน ให้แฟนชื่นชมบ่เลือนจางหาย แม้นชีพยังมีขอทำหน้าที่ไปจนมาลาย ฝากชื่อยูกิไว้ในอ้อมใจ สาวหมอลำใหม่ ยูกิเพ็ญผกา ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณแม่เดือนนะคะ เสริมสวยเดือนเดี๋ยว ฮอดบ้านไปเนาะค่ะ ขอบคุณ แม่ๆทุกคนค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ ทุกๆพลังรักนะคะ ขอบคุณที่คอย support หลามาตลอดนะคะ ตั้งแต่มื้อแรกจนฮอดมื้อนี้ก็ ดีใจค่ะ ดีใจแล้วก็ปลื้มใจตลอดที่ พ่อแม่คอยให้กำลังใจมาตลอดค่ะ คันบ่มีพี่น้องนะคะ คอยสนับสนุนอีหล่า คอยให้กำลังใจ เป็นกำลังใจให้อีหล่าก็สิบ่ มีมื้อนี้ แล้วก็สิบ่สามารถยืนหยัด บ่สามารถยืนบนเส้นทางสายนี้ต่อไปได้ แล้วก็ สิบ่สามารถ ก้าวหน้าไปบนหนทางนี้ได้ ถ้าบ่มีพี่น้องนะคะ คอยให้กำลังใจหล้าเด้อค่ะ รักน้อยๆก็ รักนานๆนะคะ เมื่อคืนนี้ก็ไห้พี่น้อง
ขอบคุณนั่นเราซื้ออย่างก่อนจะคอยเป็นกำลังใจให้เธอหายเหนื่อย
พี่ชาย
เล่า พี่ชัยนะคะขอบคุณพี่ชัยมอบมาลัย 2,000 บาทให้พ่อตุ้มในการแต่งเพลงนี้ขอบคุณเด้อค่ะเดี๋ยวสิเอาให้เล่าค่ะแม่อุ้มบองเอาไว้ดอกแม่อุ้มบองงุมยิบดอกค่ะบอกเล่าล่ะเด้อ แล้วว่าให้ไปแล้วว่าให้เสื้อไผ่เจ้าจะข่อยบอกแล้วค่ะ
รักทุกคนนะคะ ไกลปานใดพี่น้องก็มาหามาให้กำลังใจค่ะ
สำหรับพี่น้องที่มาหาบ่ได้ก็
สำหรับพี่น้องที่มาหาบ่ได้ก็
ฝากมาทางไลฟ์สด
ให้กำลังใจอยู่ทางบ้านตลอดล่ะก็
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ซาบซึ้งแล้วก็
และสิ่งที่อัศจรรย์ที่สุดนะที่พ่อตุ้ม เบิ่ง เปิดไลฟ์สดบ่าย 2คนเข้าชม 3,500 3,000 กว่า บ่ธรรมดานะครับขอบคุณนะครับ
บ่ฮอดมื้อหนึ่งขอบคุณนะคะ
ด้วยความรักความแพงอีหลีนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจ
บ่ได้ร้องไห้ด้วยความเสียใจเด้อค่ะพี่น้อง แต่ว่าดีใจมากค่ะ
ปีหน้าแม่จะไปหาลูกขอบคุณนะคะแม่อ้อยติดตามชื่นชมนะคะขอบคุณ
ขอบคุณนะคะ
นะคะพี่ลาขอบคุณค่ะแม่มณีจันทร์ขอบคุณแม่จำปีค่ะ ขอบคุณคุณหนูขอบคุณแม่มณีวัน
ดีใจที่เวลา เฮ็ดอิหยังพี่น้องก็สนับสนุนทุกทุกอย่าง ทุกทุกผลงานพี่น้องก็คอยกำลังใจมาตลอด ให้กำลังใจหล้ามาตลอดค่ะ ไปไสก็นำไปเบิดค่ะพี่น้อง
ทุ่มไป ทุ่มครึ่ง
ขอบคุณนะครับสำหรับที่กำลังใจอะไรอย่างก่อนนะ จะค่อยเป็นกำลังใจให้เธอหายเหนื่อยนะครับ
หมอบมาไล่พอตุ่ม 2,000
ที่มอบอะไรให้พ่อตุ้ม 2,000 นะครับในการแต่งเพลง จากใจ yuki นะครับ มันเป็น แรงบันดาลใจนะครับ ของน้อง yuki ซึ่ง น้อง yuki เล่าให้ฟังนะครับว่า อยากได้เพลงลักษณะนี้นะครับเพื่อร้อง ขอบคุณ พ่อพ่อแม่แม่นะครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่สนับสนุนนะครับ พ่อตุ้มก็เลย นั่งแต่ง ประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ
คุณพ่อถนอมนำเด้อค่ะขอบคุณ
ประมาณ อยู่ช่วงตี 3ตี 4พ่อตุ้มก็นอนบ่หลับพ่อตุ้มก็ คิดความเว้าลูกสาวนะครับ
คุณแม่ปอนค่ะ
มาแต่งนะครับ ก็ มันก็เลยเป็นชื่อเพลงว่าจากใจ yuki นะครับ นี่คือที่ไปที่มานะครับ เกิดจากแรงบันดาลใจตรงนี้นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่ชื่นชอบบทเพลงเพลงนี้นะครับ บทเพลงเพลงนี้ก็คือมอบให้ พี่น้องทุกผู้ทุกคนนะครับ ที่ฮัก และเอ็นดูอีหล่านะครับ สำหรับอาชีพของน้องนะครับบ่รู้ว่าสรรหาความเว้าอิหยัง มาเว้านะครับ นอกจากสิถ่ายทอดนะครับทางเสียงเพลงนะครับ ให้พี่น้อง
คือไห้
สู่ผู้สู่คน นะครับ ได้ฟังกันนะครับ
ขอบคุณทุกคนนะคะที่ คอยอยู่เคียงข้างเรามาตลอด นะคะ
โอเค
ขอบคุณทุกๆพลังรักนะคะ ยิ่งใหญ่แรงค่ะพี่น้อง ขอบคุณ อีพ่ออีแม่พี่น้องทุกคนนะคะ ทุกๆความรักแล้วก็ทุกๆกำลังใจ ทุกแรงสนับสนุนเด้อค่ะ รักทุกคนมากนะคะ ขอบคุณสำหรับวันเกิดปีนี้ก็ ขอบคุณทุกคำอวยพรนะคะ ขอบคุณ ของขวัญทุกๆชิ้นนะคะ แล้วก็ ขอบคุณพี่น้องที่พ้อกันใหม่เด้อค่ะพี่น้องไลฟ์หน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ มัน
จะไล่ใครบ้าง
แปลว่ารักอีหลีค่ะพี่น้อง ก็มาไลฟ์ขอบคุณของขวัญ ขอบคุณทุกคำอวยพร ขอบคุณทุกความรักค่ะมื้อนี้ ขอบคุณดาวทั้ง503ดวงด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมา ไลฟ์ทักทายพี่น้องใหม่เด้อค่ะ รักทุกคนมากนะคะ
ค่ะ กะ อันดับแรกนะคะกะขอบคุณ ผู้มีพระคุณนะคะ สูงสุดในชีวิต ของกีเองนะคะ ขอบคุณพ่อแม่ ขอบคุณพ่อกับแม่ที่ ขอบคุณแม่ที่ให้กำเนิดแล้วก็ ขอบคุณที่ เลี้ยงดูตั้งแต่น้อยจนใหญ่ขอบคุณที่คอยบอกคอยสอน แล้วก็ ขอบคุณที่ แม่กับพ่อคอย ต่อสู้เพื่อกีมาตลอดเพื่อครอบครัวเขามาตลอด ขอบคุณที่ กะลำบากมานำกันหลายค่ะ ขอบคุณพ่อแม่ที่คอย ผลักดันและกะ สนับสนุนความฝันของกีมาตลอด ไปประกวดร้องเพลงบ่มีเงินไปก็ได้ขายข้าวในเล้าไปแข่งค่ะ ไปลำรถก็เสียมาแล้วค่ะ บ่มีแอร์ก็เปิดกระจกรถไปจั่งซั้นล่ะค่ะหลายร้อยโล ก็ อยากบอกพ่อกับแม่ว่า สักมื้อหนึ่งพ่อกับแม่สิบ่ลำบากแบบนี้ ที่ตั้งใจเฮ็ดซุมื้อนี้ก็ อยากให้พ่อกับแม่ ได้กินอยู่สบาย อยากให้มีบ้านหลังงามๆ บ้านเก่าอยู่ชัยภูมิเนาะค่ะก็สิเป็นบ้านไม้ค่ะ มีรูรั่วหลายหม้อง ค่ะ ตอนนี้ก็บ่ทันได้มีบ้านค่ะ แต่ว่าก็ ถือว่ามาไกลจากแต่กี้หลาย เติบหนึ่งเลยค่ะ สู้ไปนำกี้ก่อนเด้อพ่อกับแม่ มันต้องมีสักมื้อหนึ่งที่ เป็นของเรา ขอบคุณ ผู้ที่เคยให้โอกาสทุกท่าน ถ้าบ่ได้โอกาส ก็สิบ่มี ยูกิในมื้อนี้คือกันค่ะ ขอบคุณ ค่ายไหทองคำที่ให้โอกาสอีหล่าเช่นกันนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญขอบคุณ พี่ๆทีมงานทุกคนค่ะที่คอยอยู่ข้างๆแล้วก็ สู้ไปนำกันเนาะค่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณ พี่ๆแม่ๆแฟนคลับทุกคนหลายๆค่ะ ถ้าบ่มีพี่ๆแม่ๆ ก็คงสิมีมื้อนี้บ่ได้คือกันค่ะ สิมีแต่ความสามารถบ่ได้ถ้าเกิดว่า พี่ๆแม่ๆบ่คอยผลักดัน บ่สนับสนุนก็สิ ยืนอยู่บนเส้นทางสายนี้บ่ได้ค่ะ กำลังใจจากพี่น้องสำคัญ กับอีหลาแฮงเด้อค่ะ ฮักทุกคนค่ะ
โอ้โฮ